Might not be the prettiest, but it's the prettiest to me.
เอิญดูนะคะว่าพี่หมอเกลียดเอิญใช่ เกลียดมากด้วย
เอิญรู้นะคะว่าพี่หมอเกลียดเอิญ ใช่ เกลียดมากด้วย เขาแอบชอบออมปะ เขาแอบชอบเอิญเนี่ยดูสิ เฮ้ย sorry นี่
พี่หมอ เอิญระวัง
พี่หมอ เท่าไร
ข้างในหัวใจฉันยิ่งอ่อน
Oh my god อันนี้ออมเพิ่งดูทีไอเนี้ยค่ะ เรียกว่าอะไรนะตัวอย่าง EP 2
เด็กรอบหนึ่งเด็กรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม
รับชมอีกครั้งอะ React ตัวอย่าง เกลียดมากด้วย
เอิญดูนะคะว่าพี่หมอเกลียดเอิญใช่ เกลียดมากด้วย พี่หมอ เอิญระวัง
อันนี้เป็น feel อาละวาดละ เดินไม่รอ เดินไม่เคยรอเลย
ข้างในหัวใจฉันยิ่งอ่อนล้า
พยายามจะไม่รัก ให้น้ำตาบอกลา สวัสดีค่ะ
เอิญดูนะคะว่าพี่หมอ
โอ้ย ดูตัวอย่าง EP 2แล้วฉันอยากดูแล้วเมื่อไหร่จะ สี่ทุ่มครึ่ง คะคุณนา สี่ทุ่มครึ่ง วันนี้อย่าลืมมาดูใจซ่อนรักได้นะคะ ยอดคนดูฉ่ำมากคุณนา กั้นไว้ กั้นไว้ พึบอะไรนะแม่
อะไรนะ
ทีมน้องเอิญค่ะ ลูกแม่ไม่ผิด คนดูอ้วมเยอะมาก ใช่ ตั้ง 4,580 เนี่ย
คืนนี้ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
พี่ออมอายุเท่าไหร่หรอคะ นี่มันถามมาได้ด้วยนะ question อะเล่นถามตอบกันเปล่า
อุ้ย Maker Family พี่หมอจะไม่เสียใจคือแรก
พี่ ก็ทิ้งซะค่ะ มีคนรอหนูอีก 80,000 ล้านคนค่ะลูก
เอ๊ะ พี่แม็กพี่แม็กสวัสดีค่ะ
พี่แม็กพี่เอเคสวัสดีค่ะ เพิ่งเห็นนี่ออมไล่ดูอยู่นี่ That in circle go round and round เหมือนมากเหมือนน้องเอิญว่า <laughs> พี่แค่บอกคือลูกสาวพี่ซูซี่ค่ะ
เปิดหรือเปล่าเปิดหรือเปล่าวันนี้
พี่แค่ดูการวันนี้
อยู่ต่างจังหวัด
อยู่สมุย เขาไปทำงานที่สมุย
ใส่ชุดว่ายน้ำแน่นอน
โอมากาเซล อยากเล่นอันเนี้ยพี่ไอแคร์จริงหรือเค้ก หมูกรอบ น้องออมคือน้องเอิญ คุณน้องเดี๋ยวอ่านไม่ทันอ่ะแป๊บนึงนะ อย่าลืมดูรีรี่นะรีรี่ก็ on วันนี้นี่นะใช่ไหม
ใช่
รีรี่ก็ on วันนี้มาตาลดาทุกคนเนี่ยคิดถึงกันใช่ปะล่ะเราก็เปิดตั้งแต่
หลิงออมแท็กเทรน
สองทุ่มครึ่ง เลยก็จะมีมาตาลดา rerun อ๋อซินเจ้า เออนี่ไงถามตอบมาถามตอบกันค่ะ แว่นสวยมาก F มาจากไหนเหรอคะ อ๋อแว่นอันนี้มีราคา 80,000 บาทนะคะ F มาจาก IG ค่ะ ชอบน้องเอิญชอบน้องออมด้วยได้ไหม Life
วันนี้รีรีตอน 22
did you have a good day today? Of course I have a good day. ออมเพิ่งฝึกเล่น GTA 5M เอ้ย 5 ใช่ไหม เพิ่งฝึกเล่นเลยเพื่อนสอนเล่นเดี๋ยววันนี้จะไปให้เพื่อนสอนขับรถอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะ
เดี๋ยวคืนนี้ตอนดู น้องออมไลฟ์สดได้ไหม จึ้งไหม ปึ้ง
ปึ้ง อยากได้น้องออมเป็นแฟน ต้องขอแม่ก้อยก่อนไหมคะ ถามออมสิถามแม่ทำไม ร้องเพลงให้ฟังสักท่อนได้ไหมคะนี่ไง คนมันมีหัวใจรักใครก็เป็น น้องออมทีมไหนคะพี่หมอหรือน้องเอิญ ทีมพี่หมอครับรอเล่นครับ คิดถึงพี่ออมจังเลยค่ะไดเจียวบอก คิดถึงออมออมครับครับ พี่ออมอายุเท่าไหร่หรอคะ อายุ22ปีค่ะ ตัวบินของจริงกำลังมาละ มิสแกรนด์มิสแกรนด์เมื่อกี้เล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยกว้างกว้างกว้างรถคว่ำรถคว่ำอยู่อย่างเงี้ย เด็ดติดเกมไม่ทำไรทำนาแล้วหรอคะ ไม่ค่อยได้ทำแล้วค่ะ หัวใจคนเปลี่ยนสีได้เร็วกว่าไม้กำลังผลัดใบนะคะ เราสามารถติดเกมอื่นได้ในทันทีก็ทิ้งฟาไปเลยปล่อยให้วัวนอนหิวข้าวอยู่ นี่มันคนติดเกม คือต่อขนตาที่ไหนคะ ต่อที่ร้าน IG ค่ะ สวยมากใช่ไหมคะ แคปไปเป็นเล็บพี่วีซ่าได้ไหม ขอแคปแป๊บนึงนะทุกคนอะโชสวยมากนะ เอล Xin chào เวียดนาม จริง เดี๋ยวต้องไล่อ่านคอมเมนต์ละแป๊บนึงนะ ชอบวันจันทร์มากค่ะ Happy Monday นะคะ我们的秘密我们的秘密พี่หลิงหลิงสอน คือ Secret of Us Your English accent is so good. Thank you นะ Thank you. Thank you so much. <laughs> Thank you. วันนี้รีรีตอน22วันนี้เหมือนจะวีนกับคุณไตรหรือปะ เห็นเมื่อกี้ดูตัวอย่างอยู่บอกว่า มาตามมันดูคุณออกตั้งแต่วันแรกแล้ว คุณจะมาทำไมบ้านฉันอะอย่างเงี้ย
บ้านมาตาปะ
บ้านคุณสนุกดีใช่ไหมพี่ริวบอกว่า บ้านคุณสนุกดี คุณจะมาทำอะไรบ้านฉันนักหนามาตามมันดูคุณออกตั้งแต่วันแรกละโอ้ยน้องเออร้องไห้น่าสงสารเกินใจแตกจริงหรือ Arm I'll be your dog. No, don't be a dog นะเออมาตามมา1 ทุ่มหรอ fake news มาก ใครพูดคะตะกี้2 ทุ่มครึ่งไม่ใช่ออมนะคะ Sipping and drinking, laughing at imaginary jokes, and the signals are sent.
รองานแฟนมีตรอบสอง
กินข้าวยังน้องออมยังไม่ได้กินเลยค่ะ หิวมากกำลังจะไปกินกับแม่เนี่ย A swallow have got you going. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Number one. เล่น Minecraft กัน ออมโหลดมาแล้ว เล่น Minecraft กันไหม เฮ้ย ทุกคนออมเกิดไอเดีย ถ้าเกิดว่าเราอะเล่น Minecraft กับแฟนคลับได้ปะ
ได้ดิ
แล้วเราก็ช่วยกันสร้างบ้าน แต่ออมขออยู่คนเดียวเพราะว่าเป็น introvert พี่ลิงลิงบอก <laughs> ฟิลเตอร์ไปติดคนพี่แก๊ปข้างหลังอะตะกี้เนี้ย
คืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้ฟิลเตอร์ติดพี่แก๊ปข้างหลังที่อยู่ตรงเนี้ย
ก็ยังติดอยู่
นั่นแหละเราเลยเดี๋ยวออมขอไปหาวิธีก่อนแล้วเดี๋ยวออมมาแจ้งในทวิตนะคะ เล่น Minecraft กันทุกคน Bedrock Edition ในคอมนะคะ อยากรู้ชื่อจีนของออมก้อนฉบับอัปเดตมามีที่พี่หลิงหลิงเลือกให้คืออันไหน คือออมอ่ะมีคนแบบญาติออมตั้งให้หลายชื่อมากแล้วออมแม่ก็ให้พี่หลิงหลิงช่วยเลือก แล้วก็เคาะกันมาเป็นชื่อแรกให้ไหมคะ
เรื่องแล้วแต่จำไม่ได้
แม่เปิดแชทป๊าป๊าให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวต้องไปดูที่บ้านแน่เลยอ่ะ
ต้องถามป๊าป๊า
ใช่ อาบน้ำรอวันจันทร์ ก่อนอันนี้
วันนี้วันจันทร์ปะ
วันนี้วันจันทร์ The cubicles, the not so fun and number one party anthem.
นายุย น้องเอแคร
โอ้โห แม่มีคนบอกทรงผมออมเท่มากอยากรู้ทรงผม คือจริงๆมันคือสไลด์ค่ะ ลองถามร้าน
มันคือผมขาดค่ะ
มันคือผมขาดที่ร้านสไลด์ให้ได้แค่นี้ เพราะว่าตอนนี้มันแบบมันรุนแรงมากนึกออกปะ
ร้านไหนคะ
ร้าน Wish Beauty Cafe ค่ะ จะบอกให้ เจริญราษฎร์ซอย8ไฮโซ แต่ว่าบอกพี่มิวบอกร้านได้เลย โทรไปได้เลยที่ออมชอบแท็กอะ
พี่หยก
โทรหาพี่หยกเลยเจ้าของร้านนะคะ แล้วก็บอกว่าตัดทรงเดียวกับออมค่ะ แต่ว่าเอาข้างหน้ายาวหน่อยเพราะผมออกมามันขาด It's supposed to be right here มันควรจะมีตรงนี้ อุ้ยหนึ่งวันพันกว่าเรื่องไม่รู้จะเล่าอะไรให้แฟนคลับฟังก่อนดีอะเดี๋ยวย้ำก่อนอย่าลืมดูใจซ่อนรัก ดูมาตาลาดาก่อนตอนทุ่มหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ดูใจซ่อนรักตอน 4 ทุ่มครึ่งที่ช่อง3กด 33
วันนี้ฝนฟ้างพายด้วย
แล้วก็ในวันที่ฝนฟังพายตอน 2
ฟ้าง รีบ
<laughs> ในวันที่ฝนฟังไฟ
ฝากถึง
ฝากดู
ฝากถึงพี่ก้อง
ฝากถึงพี่ก้องอย่าลืมดู
วันนี้ฝน
ในวันฟังไฟ อย่าลืมในวันที่ฝนฟัง
แฟนคลับแฟนคลับเขียนถูกด้วยอะฟ้างฝ่าย
อะไรเหรอ น้องต้องเปิดเซิร์ฟใหม่ครับ โอเค เดี๋ยวขอแคปก่อน คือตอนนี้ออมไล่ น้องออมเล่น RoV ไหมไม่ได้เล่น inter fan เยอะเลย ไหนไหน นี่ได้พบกับใครตั้งแต่พบเธอ นี่ somebody we love our mom said I don't understand what you are saying but you speak so beautifully that it gets people hooked on the live broadcast. I can sit and listen to you for hours. Oh my god, thank you so much. I just said about day.
ออมถ้าออมไม่ใส่ฟิลเตอร์มันจะเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวลองไม่ใส่ดู I'm talking about นี่ this is no filter, it's better.
ไหน
I'm talking about The Secret of Us series tonight that like don't forget to watch my series tonight, The Secret of Us. And yeah, thank you for listening to me, <laughs> like even though you don't understand. ตอนนี้มีกี่ประเด็นเนี่ยเดี๋ยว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 ตอนเดี๋ยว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 
กลับ มาที่สี่ทุ่มยี่
มาอ่ะ สี่ทุ่มครึ่งใช่
ครึ่งใช่
ไหมในวันที่ฝงฟังไฟใช่ไหมแล้ว ก็มี เนี่ยเรามาตาลดาก่อนแล้วก็ในวันที่ฝงฟังไฟแล้วก็มี แล้วก็มีใจซ่อนรักถูกเปล่าอย่าลืมดู
ใจซ่อนรัก ซึ่งใจซ่อนรักเห็นเขาบอกว่า มีนักแสดงรับเชิญเหรอ
นักแสดงรับเชิญอ่ะ เขาค่อนข้างจะกิตติมศักดิ์ ชื่อก้อยนฤมลคืออยู่กองนะรู้มากๆแบบไฮโซมากนะเขาเป็นดารารุ่นใหญ่เขาจะแบบนั่งเก้าอี้พลาสติกไม่ได้เขาจะต้องนั่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะจะต้องนั่งสนามเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
นั่งพื้น <laughs> นั่งพื้น
เขาจะต้องปูเสื่อนะแล้วก็นั่งพื้นแล้วก็เอาผ้าห่มมาห่มให้ลูกเอ้าสรุปคนที่เรื่องเยอะคือฉันปะ
เออ
นั่นแหละค่ะคุณก้อยนฤมลนะคะเป็นดารารุ่นใหญ่แล้วก็จะกินข้าวเนี่ย เอ้ยจะทำงานเนี่ยจะมาเฉยๆไม่ได้จะต้องรับประทานกาแฟก่อนหนึ่งแก้ว แล้วกาแฟใครซื้อลูก เล่นทุกเกมที่ฮิตไหมอะพี่ ที่จริงก็ดีนะแต่ออมอะอ่อนเทคโนโลยีไงออมก็ต้องมาถามแฟนคลับนี่แหละมีอะไรก็ถามถามกันมีอยู่กันแค่นี้เนาะเพื่อนเพื่อนอะไรคือไม่มีละคือมีกันอยู่แค่นี้อะคือคุณจะให้เราไปถามใคร Mom can I take your daughter on a date? No. Okay. นี่ let me read this. Just saw you on The Secret of Us. Your acting skill and your face expression were so good. Never thought to watch the GL series, but you made me want to find a girl like Nong Earn, even it's a sister or girlfriend. Oh my god, thank you so much. That's so sweet though. ขอให้ซีรีส์ mass ทั่วโลกสาธุ สาธุ ได้งานร่ำรวย ถูกหวย สาธุ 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 Do you know Fortnight by Taylor Swift? Of course, yes. Please sing. No, I can't. I can't.
น้องเอิญสวัสดีค่ะพี่ตาสา ปกติไม่ชอบวันจันทร์แต่มีใจซ่อนรักเท่านั้นนี่ทุกคนเราดีใจมากที่ใจซ่อนรักอ่ะทำให้คนรักวันจันทร์ขึ้นมาคืนเนี้ยทุกคนปกติตื่นมาทำงานจะแบบมอมใช่ปะแต่วันนี้ตื่นมาทำงานวันจันทร์หุ้ย คืนนี้มีใจซ่อนรักรีบกลับบ้านเอ๊ะเป็นไงผมดีใจสุดๆที่ละครผมออนวันจันทร์ทำให้วันจันทร์ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ Your music taste
อีก10 นาทีต้องไปแล้ว
is so good. Please send us your playlist. How can I share it? Like, how can I share it? I think someone share it on Spotify.
<laughs> มีคนบอกว่า
I think someone share it on Spotify. Can you please send it to this account? VOSTRALTESE. I don't know how to pronounce your name. I'm sorry. Your smile shine my world so brightly. Thank you. น่ารักมาก อินมาแม่เราหนึ่งแกงคุณแม่มาก ตึง ตึงตึง Hey, someone said, wait for me in Thailand. I will finish my study first and then after graduating, I will apply as a teacher there. Really? Come, come. Come to Thailand เร็ว
ออมถ้าเราแบบแปะอย่างนี้ได้ไหม
แต่
ใจซ่อนรัก
can't ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เล่น Don't Starve Starve right ไหมน้องออมไม่ได้เล่น ไม่รู้จักด้วย ฉัน sorry I'm sorry. Please say 我爱你我爱你你爱我吗你爱我吗นี่นี่นี่你是我的朋友นะ你是我的 fan club นะ我爱你对吧对吧对吧น้องเอาร้องเพลงไทยเดิมเป็นไหมแม่เพลงไทยเดิมคืออะไรอะ
ค้างคาวกินกล้วย
เรียนเหลือทนแล้วนั่น
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
ควันคงไง หวนคิดคิดแล้วคมคืน ฝืน
อะไรอ่ะ
ใจเจียม เราไม่เป็น
จริงๆออมชอบมากเลยนะ
ขวัญเลียมปะ
ทั้งขวัญเรียมทั้งเพลงแบบ
โห พี่ใหม่อ่ะพี่ใหม่กับพี่นิวใช่ไหมคะ
อืม
เคยดูเป้าแผลเก่าอ่ะ ออมร้องไห้จะบ้าตอนนั้นอะร้องไห้คือเป็นคนชอบดูหนังอะไรแบบนี้มากคือแบบพักพักพัดภาคกันเนี่ยชอบดูสุดๆ introvert กี่โมง Please share it on your broadcast channel. Okay, I will. แม่ก้อยถูกหวยไหมคะน้องออม เพิ่งซื้อหวยมาในรายการวันที่ไปรายการพี่อเล็กอะ
ยังไม่ได้ตรวจเลย
ยังไม่ได้ดูเลยเนาะ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นอนหวยนะ What is my MBTI? I don't sure, but it start with E. It starts with E. One day I will visit Thailand. เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ออมแบบอ่านไม่ทันอ่ะ ออมขอโทษนะ เฮ้ย มีแฟนคลับพี่สาวจีน ทุกคนมีพี่สาวจีนพิมพ์ภาษาจีนมาเต็มเลย ทุกคนแปลให้ออมด้วยนะ Suggest a good song, please. I think number one party anthem is also the good song. I like it so much. By Arctic Monkeys, number one party anthem. And also what else? I'm not sure. How Deep Is Your Love is also niceนะ Can't wait. I can't wait for The Secret of Us tonight. You go watch it on Netflix or Channel 3 Plus, right? It's an application. And
3 plus
many inter fan จับเฟมัสไปแล้ว อุ๊ย สาธุค่ะ
ตื่นเต้นไหมอ่ะคืนนี้แม่ก็ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นนะ
มันจะไวมากเลยนะทุกค
So excited for today.
น
น้องสวยมากทัวร์จีนลงแล้ว Spoiler alert. Spoiler. <clears throat> I'm not going to tell you. I'm not gonna to spoil any of the scene tonight. I can't. The only thing I could say is you will see my mom tonight in the series.
อืมดูหลิงออมเหอะ
น้องออมสวิตช์ภาษากันภาษาไหนสวิตช์ภาษาไวมากเพราะอะไรสมาธิสั้น คือจะสวิตช์ไม่ได้เลยถ้าจำเรื่องที่พูดอยู่ได้คือจะสวิตช์ไม่ได้ เดี๋ยวนะ น้องออมบินพรุ่งนี้ Wait. Thank you for making me happy every day. Can't wait to watch the series episode 2 tonight. Okay, thank you.
นาโอ๊ตว่าไงนาโอ๊ตว่าไง
Playlist has been shared. Playlist has been shared, but where? นาโอ๊ตที่ไหนอะคะแชร์ playlist เพลงที่ไหนอะตื่นเต้นค่ะครับทวิตรอทุบพี่หมอ เอ้ยอย่าทุบพี่หมอนะ ใครจะไปทุบพี่หมอได้ไงจะไปทุบพี่หมอได้ยังไงหนูก็อยากจะรู้แบบนั้น ว่าจะไปทุบพี่หมอได้ยังไง ไม่ได้นะมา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 ทุบพี่หมอ แนะนำเพลงอย่าเล่นกับระบบนะคะ อย่ามาล้อเล่นกับระบบนะ ห้ามใจเธอไม่ไหวละกับเธอน่ารักอ่ะ จะต้านทานยังไงไหว อย่ามาเล่นกับใจฉันแบบนี้ รู้ตัวอีกทีเดียวจะเพลอใจ The Secret of Us will also be available on YouTube with English subtitle after 3 days after broadcast. That's from my official. <gasps> Oh my god, I got the car park. I have to go now. I'm so hungry. แป๊บนึงนะแม่ นี่คือได้ปะอ๋อไม่ได้อ๋อ not yet. ว่าไอ้นี้ หูเคลือบทองเลยค่ะ เขินอะอย่าชมนะว่าคือมันร้องไม่ดีอะแต่กินเนี้ยมัน <laughs> Number one Party Anthem listeners taste ดีทุกคนนะคะ When there will be the next meeting, I can wait to come to Thailand to see you. Thanks for the positive energy, that you give us. You're welcome. I'm not sure about the next meeting yet, but I'm looking forward to have it. What are you going to eat? I'm craving for, I'm not sure yet. Maybe Thai food or <gasps> Japanese food. I want to eat sushi, Mom. Okay.
อืม
Sure.
อืม
Okay. น้องออมเสียงเหมือนนกไนติงเกล อย่าให้หลุดอะความเป็นออมมากเกินไม่ดีออมเป็นอย่างนั้นนะคือพูดอะไรมาออมเล่นกลับหมดอะแป๊กไม่แป๊กเล่นกลับไปก่อนอย่างเงี้ย Oh, you have free time to live stream every day. Oh no, I can't. It's maybe not every day, but I'm not sure yet. When I have free time, I will. น่ารักอ่ะไง What is your favorite food? I think Japanese food, Thai food is my favorite. แล้วก็ and where can you say hi to Philippine fans? Hi.
What is your no, it's my first time watching episode 1. <laughs> Somebody said that it's their first, like fifth time <laughs> watching episode 1. You don't have to watch it again because you can watch it again, but tonight is going to be the next X S EP, so don't forget to watch it. Mitski I don't really know. รับปริญญาเมื่อไหร่คะ น่าจะเดือนพฤศจิกายน ปลายเดือนพฤศจิกายน แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกไปอีกทีหนึ่งนะคะ ออมจะเล่นเกมอะไรคะ ก็เห็นเล่นกับใจเราทุกวัน น้องเอิร์น acting is so good. I'm still crying. Remember you cry. Oh, don't cry. แฟนคุณเดี๋ยว stream เกมกี่โมงช่องไหนคะ ยังไม่รู้อ๋อหมายถึงคืนนี้อ๋อน่าจะ stream แอคเพื่อนค่ะ อุ้ยรถออกแล้วจะกิดอย่าขึ้นมอไซค์อย่าไปเหล่ท่อนะคะ เพราะมันหล่อเท่เกินน้องเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าคะอ๋อไม่ได้เป็นลูกครึ่งนะคะ น้องขับรถเป็นไหมคะออมขับรถซิ่งมากค่ะ จนต้องโดนคุณแม่บอกนะคะ ว่าเลิกขับซิ่งได้แล้วอย่างเงี้ยอุนี่กี่ขวบแล้วอุนี่3-4 ขวบลิปสีอะไรคะสวยจึงวันนี้อ้อมทาแต่ลิปมันใช่ปะมันคือลิปมันที่มีสีอะเป็นกระปุกของเกาหลีอะออมจำไม่ได้ว่าของอะไรอะจากกิจ <laughs> บอกแล้วว่าสังคมมอมเมาอย่ามาชมมอมเมมดูแต่ TikTok เลยรู้จักไงจากกิจอะอยากเห็นพี่ออมนักบิดคือไม่หยิดไม่บิดเหยียบเป็นอย่างเดียวอวยพรวันเกิดหน่อยครับ Little CNQQ Happy birthday น้องอุนิเป็นผู้หญิงนะคะทุกคนออมต้องไปแล้วนะตอนนี้ที่จอดรถเป็นบทนนทนนท์คือพี่นนท์เหรอโอ้แล้วทำไมถึงอ่ะอยู่ดีๆผมอึ๊บเดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะ Thank you for listening to me. For oh, it's been a while. I've been live for like how many minutes? Bye bye, see you. Bye. วางกี่โมงแป๊บนึงขอใส่กระเป๋าก่อนแล้วค่อยอุ้ยเดี๋ยวเห็นเรา ไป bye bye ทุกคน ไปละ feel live เอ้ย feel นี่ปะ feel video call ไปแล้วนะ แม่ล็อกประตูเลยไหมคะ บ๊ายบาย